ข้อมูลนี้ได้จากศูนย์ข่าวการส่งเสริมการเกษตรได้ออกมาแจ้งเตือนเพื่อเกษตรกรจะได้เตรียมวางแผนรับมือกับฝนทิ้งช่วงในช่วงปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งจากข้อมูลของนักวิชาการทางด้านการพยากรณ์อากาศหลายๆท่านได้ออกมาชี้เป็นแนวเดียวกันว่าเราจะต้องเจอกับภัยแล้งนานกว่าปกติ จากการประชุมกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเปิดเผยข้อมูลการเตรียมการรับมือสถานการณ์เอลนีโญจากเดิมที่คาดว่าปริมาณฝนจะน้อยกว่าปกติร้อยละห้าแต่จากการที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติคาดการเอาไว้ความรุนแรงของเอลนีโญอาจจะทำให้เกิดฝนทิ้งช่วงยาวนานกว่าที่คาดไว้ส่งผลให้อุณหภูมิสูงขึ้นและหลายๆจังหวัดก็จะประสบกับปัญหาภัยแล้งกระทบต่อปริมาณน้ำอุปโภคบริโภครวมถึงภาคการเกษตรด้วยซึ่งในที่ประชุมได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานได้มีการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำและสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงของการขาดแคลนน้ำทั้งด้านการเกษตรและด้านอุปโภคบริโภคเพื่อผลิตเป็นน้ำประปา และสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมแผนและการป้องกันช่วยเหลือภาคประชาชนคู่ขนานไปกับการสร้างความรับรู้ให้กับเครือข่ายภาคประชาชนอย่างต่อเนื่องการส่งเสริมการเกษตรจึงแจ้งเตือนมายังภาคการเกษตรที่ทำการเพาะปลูกในช่วงเข้าสู่ฤดูฝนให้วางแผนกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงหรืออาจจะให้เกษตรกรมีการวางแผนปรับเปลี่ยนการปลูกพืชเป็นพืชระยะสั้นๆเช่นพวกพืชผักผักบุ้งผักตำลึงกะหล่ำกะหล่ำปลีคะน้าซึ่งจะใช้เวลาในการเพาะปลูกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ วันก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เพื่อป้องกันผลผลิตเสียหายกรณีขาดแคลนน้ำในช่วงเวลาดังกล่าวและยังแนะนำวิธีการปลูกการดูแลพืชผักในช่วงฤดูฝนเอาไว้ดังนี้ข้อที่หนึ่งการเตรียมเมล็ดพันธุ์ควรแช่เมล็ดในน้ำอุ่นเพื่อเป็นการกำจัดโรคที่ติดมากับเมล็ด ข้อที่สอง ให้ยกแปลงสูงขึ้นไม่ต่ำกว่า สามสิบ เซนติเมตรเพื่อป้องกันไม่ให้รากพืชขาดอากาศเนื่องจากการแช่อยู่ในน้ำนาน และข้อที่สาม เพิ่มปริมาณปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเพื่อเพิ่มช่องว่างในดินข้อที่สี่ใส่ปูนขาว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่เพื่อลดความเป็นกรดของดิน ข้อที่ห้า ลดน้ำผักด้วยน้ำปูนใสสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ข้อที่หกหมั่นกำจัดวัชพืชและข้อที่เจ็ดใช้วัสดุคลุมแปลงป้องกันความเสียหายของผิวหน้าดินและระบบรากของพืชที่เกิดจากเม็ดฝน โดยมีข้อควรคำนึงก็คือช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเกษตรกรจำเป็นต้องให้น้ำแก่พืชอย่างพอเพียงสม่ำเสมอเพราะหากขาดน้ำจะทำให้พืชผักเสียหาย ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรขอแนะนำให้เกษตรกรโดยเฉพาะผู้ที่ทำการเพาะปลูกนอกเขตชลประทานสร้างแหล่งน้ำกักเก็บสำรองเพื่อเตรียมกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงที่ฝนกำลังตกชุกอยู่ โดยขอย้ำให้เกษตรกรติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องหรือสามารถขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ได้ณสถานที่เกษตรอำเภอและสำนักงานจังหวัดที่ใกล้เคียงบ้านของคุณ